มึงลองเก๋สิมึงขนาดไอ้ศาสตร์งาน กูนำเป็นมาสารมาศาสตร์กูมาไว้ของเก่าเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ละ
หนึ่ง สอง สาม
มึงเขียนหนังกู
กูใหญ่มองไปได้
โอ้โอ้กักซัก
ให้ภาษากำแพงมาขายผ่า มาไกลขนาด
ใครอะ
ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ยายโอ้ยดีไรมากับปูสาปูเสียกันให้ดีใจเนาะ ดีไรได้ปูได้นั่งแก้หาแก้ยังกินข้าวกินน้ำบ่
มึงเป็นไผนี่
หมอลำค่ะ
หมอลำ
เออ
มันคือซุ่มมาขายแหวนตัวนครพนมสิ ที่มานางศาสตร์กูเลยจะได้อันนี้ศาสตร์คนเมือง
เอาไม่ได้ปูให้หมอลำกี่
โยนซ่อนเนี่ยมันแง่กูอ่ะ พุ่นไปถามคนที่พุ่นบอกเขาอย่างนั้น
แห้งหอนมานั่ง
รู้ไปจ้างกุ้งสุภาพรนะย่า
เอ้ามันทำไมมาเป็นสภาพนี้ล่ะกุ้งสุภาพร
อันนี้กุ้งฝอยจ้า
ว่าผู้น้อยเหรอเนาะ
เนี่ยใช้อะไรได้อยู่น่ากิน
แค่กินอย่าง
ตาม่วง
โอ้
น่ากินให้หมอลำอยู่ใส่
งานว่าถ้าได้เห็นอยู่จะถามกินแล้วเท่าไหร่เห็นงานสักก่อนแน่
เอาหัวใจมาหอดเดินทางบักไก่เขาเขาได้กินงานยังโดดอยู่
งานลำซิ่งอ่ะ
งานระเบียบนี่ละ
มึงเป็น200 โลมึงอะ
โดดก็ดี
นี่กระโดด
โดดกระทางทุกเดือนบาลาบู
มาค่ะเนาะ
เขาไม่รับรู้สิ รับงานดูแต่ในเน็ตเพราะมันก็ใกล้สิในเน็ต พวกไปรำนี่แหละจะตายหน้าเล่หน้าดำ
อย่าว่าแต่มึงเลย
ไม่ได้จมแต่กูนะทั้งไอ้ทั้งน้องก็จมกูบอก
น่าเห็นใจจัง
เห็นใจหัวหน้า
เป็นเจกูนี่แหละ
ใส่ละห้ามใส่ละไม่
ท่านไงหา
ใช่
กะเหล่นั่น
เอาท่านสมัยตลอดเนาะ
ว่ามันง่วงเป็นรถ
แล้วก็ห่านไม่หลับนอ เอาล่างแล้วบอกจ้า
อย่าเป้าละ อย่าว่าที่ใช้ชุดนี้ล้ำถอ
เอาใช้ชุดนี้ต้นละรองเอาใช้ชิวๆสิล่ะ
โอ้ยเปลี่ยนชุดให้แม่ก่อนแม่มันบ่งามแม่มาใจได้เงิน
เอาใช้ชุดนี้มาได้
พอจะมันผู้ให้
เอาใส่กับเปิดงานล่อใช่
เออแต่งดีๆแม่
เอาไปเปลี่ยนชุด
งานเอาหัวเปิดงาน
เอาไปเปิดงาน เปิดงานโอ้ยไหวบ่เนาะ ปีนี้ลูกบวชพี่นากูจะผัวตายอยู่ เปิดดีๆ หา
มันก็ลูกหมูสามตัวเนี่ย
ตีนั่นตีนี่ปอนอะไร
สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่มาในงานบวช ลูกหัวแก้วหัวแหวนของผม วันนี้ ขอเปิดงาน
ท่านแล้วลูก
เอา
ฮะ
แค่เราประหยัดไรหางเคียงนุ่งกางเกงไม่ท่านเลี้ยวอยู่นะ
เดี๋ยว ลูกชายที่รักเปิดแทนปู่หน่อย
ยังไง เอา เสียใจยังกูบ้าบวช
เกือบขาด
ลูกชายที่รัก
ดูเกือบขาดดู
คือว่าสั่นว่ามันห้างห้ามหมู
เปิดแทนปู่หน่อย
เปิดลาเปิด
ให้หนูเปิด ขอบคุณปู่นะคะ สวัสดีค่ะ แฟนพี่เติ้ลค่ะ ก่อนอื่น มีโค้งสเกลไหมคะ
เปิดสักวันกัน
ก่อนอื่น หนูต้องขอขอบคุณย่านะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่จัดงานนี้ขึ้นมา ทำให้หนูกับปู่ได้มีอะไรกัน อ่ะไปซื้อเครื่องดื่มด้วยกัน
ไม่มี
คิดหลาย
ย่าไม่ต้องคิดเยอะนะคะ หนูกับปู่ยังไม่มีอะไรกันจริงๆ ถ้าหนูไม่ตัว ไม่ตัว ไม่ตัวค่ะ
ยังไม่มีอะไรกัน
ใช่ค่ะ
รอแหละน้ำคุกกี้
ย่าอย่าตีนะได้ออกค่าหมอลำนะ ก่อนจะไปดูหมอลำนะคะ หนูก็อยากมีผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลง มอบให้กับปู่ในค่ำคืนนี้นะคะ
ที่หลอกเพลงเปิดงานปานายก
เขิน
ไม่ต้องเขินลูกไม่ต้องเขิน
ล่างล่าง
อันที่ได้รับไงบ่ค่ะ พ่อเขาได้นี่
อู้ชุดใหม่
คุณนี่ครับทีม
อ่ะรับได้แล้วค่ะทัพทีม
นี่ลองพิกซ่าป่ะเนี่ย
ร้องเพลงเดียวสองทีนั่นแหละ อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เปิดงานค่ะ